โอเคครับ ก็ขอกราบสวัสดีชาว ROV ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็พบกับผมนะครับไอ้หนุ่ม KAIZEL นะครับ ก็นานๆจะมาทีก็ ขออย่าเพิ่งด่าอะไรผมเลยนะครับ <laughs> งอมหมดแล้วครับตอนนี้ไม่กล้าทำคลิปเลยครับ วันนี้ผมไม่ได้มาเล่นให้ดูหรือว่าไงนะครับวันนี้ผมจะ มาสุ่ม skin เริ่มต้นเพียง 5 คูปองนะครับ พอดีคูปองมันเหลือนะครับจากเติม Water Pass มันเหลือประมาณ 250 กว่าคูปองนะครับวันนี้ผมจะมาสกุลเอ้ย <laughs> สุ่มให้ดูนะครับ เพื่อไม่การเสียเวลาไปกันเลยครับ โอเค ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับ ก็ อะไรเนี่ยมาละ ก็สำหรับคนที่งงกับ skin นี้นะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ ก็ หลักๆกันเลยก็เดี๋ยวถ้าเราอยากได้ skin ไหนก็รอเลือกเอานะครับ ส่วนแถบซ้ายมือนี่ คือว่ามันจะเป็น skin ที่จะมาขึ้นกระดานข้างนี้นะครับ ถ้าเกิดเลขแบบว่าไงอะเลขนับเวลาตรงหัวนะครับ หัวมุมเนี่ยครับ คือถ้าเกิดหมดเวลาเป็น1แล้วก็0คือว่า จะหมดเวลาการขายของ skin นั้นๆนะครับ คือเราต้องรีบนะครับ แบบว่ามันมีคนอยากได้เยอะนะครับ เราก็ต้อง ทำเวลาหน่อย อาจจะงงหน่อยนะครับ ผมอธิบายไม่เก่งนะครับ เอาว่าเริ่มสุ่มกันเลย ที่ผมอยากได้เลยหลักๆก็ ไอรินะ ลิกเตอร์มีแล้วลิงผมไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่ ส่วนนาคอสผมมีทุก skin อยู่แล้ว เอาไว้ว่าวันนี้ผมจะมาสุ่มไอริแล้วกันนะ นี่ครับ ตรงขวามือนะครับ เดี๋ยวผมจะรอนะครับ10 ครั้งไปเลย รอใกล้ๆหมดเวลาครับ แล้วก็ไอ้เลขนี้เนี่ยมันจะมีแบบถ้าเรากดเป็นคนสุดท้ายมันจะมีโอกาสได้มากกว่านะครับ โอกาสได้มากสูงนะครับ โอเค116 5 4เอาโหผมกดไม่ทันนะเพื่อนๆ โอ้ อะไรครับเนี่ย ฮัลโหล โอเคเป็นลิงก์นี่ก็ได้ครับ เดี๋ยวผมรอกัน ผมยังไม่กล้ากดตอนนี้มันผมก็กลัวมันจะไม่ได้นะครับ โอเครอ10 วิแล้วผมจะกดนะครับ โอเคกดไปเลย โอ้ โห โคตรเกลือ ผมไม่ได้เลยอ่ะเสียไป50คูปองแล้วว่ะ อะไรอ่ะไม่ได้เลยอ่ะ เดี๋ยวรอไอรีตรงนี้ก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวผมจะลองเสี่ยงดูอีกนะครับ เราเหลืออีก200คูปองนะครับโอเค กดถ้ากด10 ครั้งได้เลยประมาณอีก4 ทีนะครับ โอเคโอเคโอเค หลักๆเลยตอนนี้ผมอยากได้ลิงทองกับไอรินะครับ โอเค ไปโอ้ โอ้โหเบ้เกินแดกเถือก อะไรอะครับเนี่ย ลิงไป โอ้โหอะไรอะ เหลือ100เดียวแล้วว่าน้องๆอะไรอะ เอาไงครับทุกคนเหลือ100เดียวละ250ผมจะปิ้วเลยนี่ ผมไม่ได้เลยได้แต่เพชรอะครับ เอาไงดีวะ เราจะหยุดตรงนี้หรือว่าจะไปต่อดีครับตรงน้อง คือมันยากมากเลยนะเพราะว่ามันแข่งกันหลายคนอะคนเขาก็อยากได้ skin เยอะครับ ไปอีกโอ้
21.
เกมอะไรเยอะ เฮ้ย ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้วเฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ยมันไม่ถูกต้องแล้วว่าอย่างเงี้ย ไม่ได้ได้ไงอ่ะ โอเคเดี๋ยวผมรอ ไอรีนะครับ ไม่ไอรีก็ลิงทองอ่ะ เหลือครั้งสุดท้ายละ ถ้าเพื่อนๆอยากจะสนับสนุนผมก็ เบอร์ donate ข้างล่างนะครับ <laughs> ตอนนี้ผมไม่มีเงินละเดี๋ยวผมจะกลับมาลงคลิปบ่อยๆแล้วกันนะ ถ้ามีเวลา เพราะช่วงนี้ผมแบบว่าติดงานหลายเรื่องเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมตัดไปตอนที่มันมาแล้วกันนะ ไอรีมาแล้วไอรีมาแล้วไอรีมาแล้ว เก็บตัวนะขอบท้องอย่างเงี้ยเก็บตัวเลย แล้วมาปุ๊บเดี๋ยวผมกดเลยนะ ขึ้นกระดานปุ๊บเดี๋ยวกดเลย รอถึง50ไอ้กดเลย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 ปังโอ้ อะไรอ่ะโอ้โห โอ้เพชรแดง เหลือ6คูปองอ่ะเพื่อนๆโอ้ ไม่ได้ว่ะ งอมแล้วอ่ะ ไม่ไหวแล้วจริงว่ะเพื่อน ไม่ไหวว่ะ กดไม่ได้เลยอ่ะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คง ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ผลสรุปคือไม่ได้นะครับกดไป250คูปองไม่ได้เลย ได้เกลือมานะครับ